สวัสดีจ้า มื้อนี้ SawEsanBanthung จะเฮ็ดอ่อมเขียดใส่ผักไฮไก่สู่กินเนาะจ้ะนี่เป็นผักไฮไก่ที่สาวอีสาน ได้ไปซื้อมาจากตลาดคูไซเนาะจ้ะอันนี้ก็เขียด นะสาวอีสานก็ได้เฮ็ด สิได้สับเขียดเครื่องปรุงก็สิมีเฮ็ดอ่อมเนาะค่ะก็คืออ่อมเฮาทั่วไปก็สิมีใบผักอีเลิศใบอีตู้ตะไคร้ใบมะกรูดนี่จ้ะต้นหอม หอมหัวแดงกับพริกก็เป็นมา เพิ่มรสความเปรี้ยวด้วยมะขามเปียก ก็สิเครื่องปรุงก็สิเป็นปลาร้าน้ำปลาร้าเป็นเกลือเป็นผงนัวทั่วไปเนาะจ้ะคือเฮาปรุงอาหารแนวกินแซ่บๆของคนอีสานเฮา เฮ็ดกินกันง่ายๆตอนนี้เดี๋ยวสาวอีสานขออนุญาตสับเขียดก่อนนะจ้ะ เครื่องในมันออกก่อนจ้ะแล้วก็ไปล้างทำความสะอาด มื้อนี้สาวอีสานเฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู่พี่น้องกินอีกแล้ว เฮ็ดอ่อมเขียดใส่ผักไฮไก่ ผักไฮไก่นี่มันก็สิมีรสขมนิดๆจ้ะบ่ขมบ่ถึงกับขมหลายลวกกินกับป่นกับแจ่วแซ่บหลาย มันก็เกิดเป็นยามนะคะบ่แม่นว่าเกิดได้ตลอดปี ช่วงเดือน3เดือน4ยามหน้าแล้ง นี่แหละค่ะของกินอีสาน บ่แม่นว่าเราสิได้กินตลอด มันก็เป็นช่วงเป็นยามมันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสาวอีสานเฮ็ดกินแซ่บๆสู่พี่น้องกิน สับเขียดแล้วก็ไปเตรียมเครื่องอ่อม ตอนนี้สาวอีสานก็สิเตรียมผักเนาะค่ะเป็นผักไฮไก่ผักไฮไก่มันก็สิเป็นต้นแพแบบ กิ่งก้านสาขาเป็นแพเอาแบบนี้จ้ะ ลักษณะต้นไฮไก่นี่ค่ะ นี่ต้นมันเราก็สิแพไปนำพื้นดิน แพออกไปกว้างๆนี่สาวที่นี่สาวอีสานก็สิได้ เก็บใบมันลิเอาใบมันนะจ้ะส่วนที่อ่อนๆจังซี่ ที่ว่าเป็น ก้านแข็งๆเฮาก็บ่เอา พอจะส่วนนี้ไปอ่อมแบบนี้เนาะจ้ะเด็ดเอา ส่วนที่เป็นยอดปลายๆยอดมัน จ้ะ แก่ๆก็บ่เอานะจ๊ะ ที่เอาเป็นแต่ส่วนเป็นใบมัน แบบนี้จ้ะ สิเฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู่พี่น้องกิน แนวกินของคนอีสาน แนวกินพื้นบ้านที่เราเฮ็ดกินกันแบบง่ายๆ เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็สิมีอันนี้ก็เป็นผักไฮไก่ เขียดสับ ก็เป็นหอมซอย นี่ก็ใบผักอีเลิศตะไคร้ใบมะกรูด เดี๋ยวสาวEsanBanthung เอาลงไปเลยค่ะ ลงไปคั่วให้มันหอม ค่ะ นี่พริก คั่ว เกลือจ้าใส่เกลือ ใส่ผงนัวนะคะ เป็นรสดี ใส่รสดีค่ะ รสดีกับผงนัว อันนี้ก็คือเฮ็ดให้กินแซ่บๆ สู่พี่น้องกิน เริ่มกลิ่นหอมแล้วค่ะ นี่ก็น้ำปลาแดกจ้ะ เติมน้ำจ้ะ ไฟเดี๋ยวมันไหม้หม้อ เติมน้ำอ่อม หอมค่ะ ใส่ต้นหอม เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะขามเปียก ตบท้ายด้วยใบผักอีตู่ ของแซ่บๆ เพิ่มรสชาติความหอมเข้าไปอีกค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย อ่อมเขียดของสูตรของสาวอีสานบ้านทุ่ง เฮ็ดกินกันแบบง่ายๆ